สวัสดีครับ ผมนัท MINI Z Speedway Driver PN Racing Thailand ครับผม วันนี้เข้าสู่ chapter ที่ ห้า ครับผม ว่าด้วยการเตรียมตัวและเทคนิคการขับครับผมสำหรับใน chapter นี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงเครื่องมือ แบต ยาง การดูแลรักษาหลังการใช้งาน การเตรียมรถเช็ครถก่อนลงสนาม การขับ การเตรียมตัวสำหรับการแข่งขัน เทคนิคการแข่งขันรุ่น Open Box มาดูกันนะครับ เรามาดูเครื่องมือที่จำเป็นนะครับว่าบนโต๊ะมีอะไรบ้าง นี่เลยครับผม หกเหลี่ยมเบอร์ หนึ่งจุดห้า ไขควงแฉกเล็ก ไขควงแฉกใหญ่ แล้วก็บล็อกขันล้อ สี่จุดห้า ครับผม นี่ฮะ หลักๆก็มีประมาณนี้ครับผมต่อไปแบตเตอรี่ก็นี่เลยครับผมสำหรับ Open Box แบต หนึ่งจุดสอง นี่ครับแล้วก็สำหรับรถวางชุดไฟก็จะเป็น สามจุดเจ็ด เป็นแบตลีออนครับผม
อ่า สองอย่างนี้ต่างกันยังไงครับ
ต่างกันที่โวลต์ครับผม
อืมแล้วให้สังเกตตรงไหนครับสำหรับมือใหม่
สำหรับมือใหม่ก็นี่นี่เลยครับผมจะเขียน หนึ่งจุดสองห้า โวลต์ส่วนอันนี้ฮะ สามจุดเจ็ด นี่ครับผม
อืมฉะนั้นห้ามซื้อผิดมาใช้
นี่เลยครับผม แล้วก็สำหรับรถโปรก็นี่เลยจะเป็นลิโพครับผม
อืม
นี่เลยเป็นลิโพ
อืม
และสำหรับเครื่องชาร์จนะครับ เครื่องชาร์จก็จะมีแบบเป็นชาร์จในตัวนี่ฮะ ก็จะสามารถชาร์จแบต หนึ่งจุดสอง แล้วก็ สามจุดเจ็ด ได้ แต่ถ้าเป็นเครื่องชาร์จแบบแยกแบบเนี้ย เราก็สามารถแยกออกมาชาร์จเป็นพวกแบตตระกูลแบตลิโพแบบนี้ได้ครับผม เนี่ยฮะ
อืม
ข้อดีของตัวนี้ประหยัดเนื้อที่ในการพกพาครับผม
อืม
ข้อดีของตัวนี้ใช้งานได้หลากหลายครับผมเนี่ยฮะขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนอธิบายเรื่องเครื่องชาร์จ เครื่องชาร์จรุ่นนี้ก็จะเป็นเครื่องชาร์จแบบชนิดรางถ่านในตัวครับผมของยี่ห้อเกียวโชวิธีการใช้นะครับผมเราก็ใส่ถ่านลงไปครับผม เลือกชนิดของแบตครับผม แล้วก็มาตั้งค่าแอมป์ครับผม อันนี้เป็นแบตคัสจากทางร้าน พี บี อาร์ ซี ขับครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบ อ่าแล้วก็ตั้งประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ครับผมเนี่ยฮะปึ๊บก็ใส่ลงไปฮะ ส่วนก้อนต่อไปครับผม นี่ฮะ มันมันก็จะขึ้นเลยฮะ ขึ้นเท่ากันกับก้อนแรกครับผม รุ่นนี้พอเต็มเขาจะตัดให้ครับผม สำหรับนะครับเพื่อนๆที่มีเครื่องชาร์จชนิดนี้อยู่แล้ว เพื่อนๆก็สามารถซื้อนี่ฮะ รางชาร์จแยกนะครับผม เข้ามาเสริมแล้วก็ชาร์จแบตสำหรับเล่นรถ MINI Z ตัวนี้เราก็ต่อแบบ อนุกรม สี่ก้อนนะครับผม นี่ฮะเราก็ตั้งชนิดแบตนี่ฮะ เราก็เลือกไปที่ สี่ เอส ครับผม นี่ฮะผมผมตั้งชาร์จอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด เอ ครับผมนี่ฮะ ข้อดีของเครื่องชาร์จแบบต่อแยกก็จะสามารถชาร์จแบตได้หลากหลายครับผมเช่นแบต LiPo เพิ่มขึ้นมา แต่ข้อเสียฮะมันอาจจะมีขนาดที่ใหญ่หรือว่าต้องมีอุปกรณ์ต่อพ่วงเยอะเช่น power supply ฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นวิธีการ discharge ถ่านนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ต้องการจะเตรียมถ่านไปแข่งพอเรา discharge ถ่าน ก่อนแล้วแล้วเราค่อยชาร์จถ่านก็จะมีประสิทธิภาพชาร์จชาร์จได้แน่นขึ้นครับผม ก็ส่วนใหญ่แบต หนึ่งจุดสอง โวลต์ฮะเราจะไปใส่เล่นกันกับ MINI Z เราก็จะเจอปัญหาที่ชาร์จเซลล์นี้เต็มบ้างเซลล์นี้ไม่เต็มวันนี้ก็จะมาแนะนำ discharge PN ครับผมก่อนชาร์จมันจะทำให้แต่ละเซลล์ไม่เหลื่อมล้ำกันทำให้เราชาร์จแบตได้เต็มขึ้นมันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพแบตก่อนที่เราวิ่งครับผม แล้วก็ข้อดีของ discharge ตัวนี้ฮะเป็นเคสอลูมิเนียมมันก็จะลดความร้อนได้เร็วขึ้น ถ่านก็จะไม่ร้อนมากครับผม วิธีการใช้ก็ใส่เข้าไปเลยครับผมนี่ฮะ แล้วเราก็รอจนกว่าไฟจะดับครับผม พอไฟดับ ก็จะเสร็จสิ้นแล้วก็รอให้ถ่าน หายร้อนก่อนแล้วเราก็นำไปชาร์จได้ครับผม สำหรับการดูแลหลังการใช้งาน เราก็มาเช็คลูกปืน ถ้าฝืด เราก็เตรียมอุปกรณ์ล้างลูกปืนก็เป็นขวดตะแกรง นี่เลยครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีก็หาซื้อเป็นขวดแบนหรือขวดขนมอย่างขวดนี้ก็เป็นขวดขนมนมอัดเม็ดครับผม เราก็ใช้น้ำมันไฟแช็กลอนสันหรือใช้เบนซินขาว ก็ถอดลูกปืนออกมาแล้วก็ ใส่ข้างในขวดแล้วก็ใส่น้ำมันแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า รอพอมันสะอาดปุ๊บเราก็ ประกอบ แล้วก็เทส ถ้ามันฝืดเราก็ค่อยๆคลายน็อตออกบางทีขันแน่นไปเสร็จปุ๊บมันจะฝืดแล้วก็ค่อยๆคลายออกนิดนึง นี่ฮะเราก็เช็คถูกล้อก่อน
กระปุกล้างลูกปืนของ PN Racing ค่ะ วิธีการใช้ก็ ง่ายมากเลยนะคะ ก็เริ่มจากใส่อันนี้ก่อนเลยนะคะ จะเป็นน้ำมันไฟแช็กลอนสันนะคะ เสร็จแล้วก็เอาอุปกรณ์ที่จะล้างใส่เข้าไป เป็นล้อรถหรือว่าอะไหล่พวกเนี้ยได้หมดนะคะ แล้วก็ปิดฝา อ่า เดี๋ยวให้คุณมา
หลังจากนั้นก็เขย่าครับประมาณสักสามถึงห้านาทีนะครับ พวกเศษสิ่งสกปรกมันก็จะหลุดออกมาครับ พวกอ่าคราบพวกจาระบีพวกอ่าที่เราใส่โช้คอะครับผม
ใช่เห็นชัดเลยว่าเป็นสีดำ
ลองดูครับมันจะเห็นเลย เนี่ยครับ หลังจากนั้นพอครบเวลา สามถึงห้า นาทีนะครับเราก็ยก ตัวตัวกรองนี้ขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันออก ก่อนนะครับ แล้วก็เอามาเทลงบนกระดาษทิชชู่ หลังจากนั้นก็ ใช้ทิชชู่นะครับซับซับซับ แล้วก็วางทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับรอให้มันแห้งแล้วหลังจากนั้นก็ประกอบกลับเข้าไปในรถได้เลยครับผม
เพียงแค่นี้นะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะสะอาดมากด้วยอุปกรณ์ PN Racing กระปุกล้างลูกปืนค่ะ
อ่าแล้วเรื่องยางครับสำหรับ Open Box
เรื่องยาง
องค์ประกอบหลักๆครับของการเลือกยางอะเลือกแบบไหนครับ
ก็ขึ้นอยู่ที่พื้นที่เราวิ่งครับผมว่าเป็นสนามแบบไหน อย่างถ้าเป็นสนามคมเราก็ควรใช้เป็นยางผสมซิลิโคนหรือยางโฟม แต่ว่าถ้าเป็นพื้น อี วี เอ อาร์ ซี พี เราก็ควรเลือกยางที่เป็นลักษณะเป็นเนื้อยาง
อืม
ครับผม
โอเค
เนี่ยฮะ อ่าแล้วก็ทำการติดกระดาษกาวสองหน้าครับผม เนี่ยฮะแล้วก็ดู
อืม
ดูว่ายางหมดสภาพยังครับผม
อ่าการเตรียมตัวเช็ครถก่อนลงสนามอ่ะต้องเตรียมจุดไหนบ้างครับเนี่ย
เราก็ดูว่าเราขันจุดไหนแน่นไปไหม เนี่ยฮะดูว่าเกียร์ดิฟทำงานได้ไหม ล้อหน้าฝืดไหมเนี่ยฮะ แล้วก็เช็คว่ายางเราเปิดไหม
อืม
บางครั้งเราเราวิ่งไปเรื่อยๆฮะกระดาษกาวมันจะเสื่อมกาวมันก็จะจะเริ่มไม่ค่อยเกาะเราก็เปลี่ยนกระดาษกาวใหม่ครับผมสำหรับ Open Box
อืม
ฮะ
แล้วการเปิดปิดรีโมทอ่ะสำหรับน้องๆมือใหม่อ่ะควรจะเปิดอันไหนก่อนตอนเล่นแล้วปิดอันไหนก่อนตอนเลิกเล่น
ควรเปิดรีโมทรีโมทก่อนครับแล้วก็เปิดที่ตัวรถครับผม
อืม
เพราะอะไรอะครับ ถ้าถ้าถ้าเปิดรถก่อนมันจะมีอาการยังไง
มันจะวิ่งฟิวแล้วรุ่นเก่าๆ
ขั้นตอนการเปิดปิดรีโมทกับเปิดปิดรถนะครับผมอ่าอย่างแรกนะครับการเปิดรีโมท เปิดรีโมทก่อน แล้วค่อยเปิดรถ อ่าแล้วนี่นะครับเช็คการทำงาน กำคันเร่งคือการเดินหน้า ดันถอยหลังทีแรกคือเบรก ปล่อย ดันถอยหลังอีกทีคือการถอยหลัง ที่พวงมาลัยอ่าเนี่ยเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายก็ไปทางซ้ายนะครับ อ่าขั้นตอนการปิด ต้องปิดที่ตัวรถก่อน แล้วค่อยมาปิดที่รีโมท อันนี้คือการตอนการเปิดปิดที่ถูกต้องสำหรับรถ อาร์ ซี ทุกประเภทนะครับ
เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ขั้นตอนในการขับครับผม ก่อนอื่นเลยครับผมก่อนที่เราจะวางรถเราไม่ควรวางข้างในแท็กนะครับมันก็จะอันตรายทำให้โดนรถคันที่มาด้วยความเร็วชนเกิดความเสียหายได้เราควรออกรถจากในพิชครับผมหรือว่าจุดที่ปลอดภัยเช่นจุดที่แอบที่รถไม่สามารถชนเราได้ครับอย่างเงี้ยฮะจุดที่ปลอดภัยเนี่ยฮะ หรืออย่างเงี้ยฮะจุดที่ปลอดภัยครับผม ที่รถไม่สามารถเลี้ยวมาแล้วชนเราได้ครับ ขั้นตอนการขับต่อไปนี้นะครับก็จะมีแบบ Single Line และ Racing Line นะครับเดี๋ยวเรามาดูการขับแบบ Single Line ก่อนนะครับ Single Line เอาไว้ใช้ตอนที่เราขึ้นนำมาแล้วหรือตอนที่เราฝึกซ้อมขับคนเดียวครับจะไม่ชิดครับผมคือขั้นตอนนี้จะให้ขับแบบพลาดยากที่สุดครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม พอเรามั่นใจว่าเรานำมาแล้วครับเราก็พยายามขับ ขับให้พลาดน้อยที่สุดฮะขับประคองกำหนดจุดยกฮะเนี่ยฮะเร่งมาเสร็จปุ๊บยกแล้วก็เดินใหม่ฮะ
เราควรจะยกตรงไหนครับ
เราควรจะยกก่อนถึงโค้งครับครับผม เนี่ยฮะผมจะยกตัวอย่างนะฮะเร่งมาเสร็จปุ๊บยก
อ่า
ขั้นแรกเราต้องหาจุดยกให้เจอก่อนฮะ เร่งมาเสร็จยกปุ๊บนี่ฮะ
คือจุดยกนี่ของแต่ละคนเหมือนกันไหมครับ
จุดยกของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันครับผม เราต้องดูอาการจากรถครับผมอย่างบางคัน engine brake เยอะ เราก็เราก็ยกช้าได้บางคันรถไหลเราก็ต้องรีบยกก่อนครับ
อ่า
ก่อนอื่นเลยครับผมเราก็ต้องหาจุดยกครับผม ยกเลี้ยวแล้วก็เดินคันเร่งครับผม นะยกคันเร่งเลี้ยวแล้วก็เดินใหม่ครับ ยกเลี้ยวแล้วก็เดินไกลครับผมเนี่ยฮะยกเลี้ยวแล้วก็เดินครับผม
คือเส้นปะนั้นคือเส้นที่ยกคันเร่งให้เน้น
นะฮะยก
หาระยะยกคันเร่ง
เลี้ยวแล้วก็เดินครับผม ทำหลายๆรอบทำบ่อยๆให้เกิดความเคยชินครับผม หลังจากที่เราฝึก single line แล้วนะครับเราก็ฝึกเรื่อยๆจนเกิดความเคยชิน แล้วมันก็จะกลายเป็น Racing Line แล้วก็ค่อยๆชิดบีบไลน์เข้าไปเรื่อยๆ Racing Line เอาไว้ใช้ตอนที่เราเล่นกันหลายๆคันใช้ในการบังเพื่อน หรือเพิ่มความเร็วที่เราจะ top speed ให้เร็วขึ้นครับผม หนีหนี
เอาเล่นแบบที่เปิดไฟแบบเปิดแล้วไม่ไปแล้ว
ก็จันปองไม่รอเลยเพื่อนเลยอ่ะ
ต้องเข้าไปแล้ว
จันปองรอก่อน
ไม่ต้องรอก็มากันตลอดอะ
อุ้ยไปแล้วไปแล้ว
ไม่ไม่เปิดยากเหรอ
ใช่
สวิตช์มันอยู่ข้างในใช่ไหม
ไม่มีสวิตช์นี่ระบบเปิดแบต เสียบแบตแล้วเปิดเลย ถึงเครื่องมาถึงเข้าเลย
เฮ้
ที่นัดเขาบอก
ย
เอ้ยจันโต้ไม่ได้กินง่ายๆเอ้ยหลุดแล้ว
ไปได้ไงเนี่ย เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับผม เราก็ต้องยกให้เร็วขึ้นเพื่อที่จะเราสามารถเลือกลายชิดในโค้งได้มากขึ้นครับผม ยกเลี้ยวเดินฮะ ยก เลี้ยวเดินครับผม มันก็จะชิดมากขึ้นครับผม
คือพยายามไม่ชิดจุดสีฟ้าถูกไหมครับ
ถูกครับผม
เพื่อให้ระยะการวิ่งมันสั้นลง
ครับ ให้เวลาต่อรอบมันน้อยลงครับผมใช่
มันจะได้เร็วขึ้น Racing Line คือลายที่ทุกนักแข่งทุกคนต้องวิ่งในลายเดียวกันถูกไหมครับ
ถูกครับผม แต่อย่างบางทีปุ๊บมาคนละคันเราก็อาจจะเลือกกันคนละลายครับผม เพื่อที่จะหาลายแซง
แต่ แต่ปกติในโค้ง Racing Line จะไม่มีการเสียบกันถูกไหมครับ
ผิดครับ
หรือว่าเสียบได้
ถ้าเราเป็นนักแข่งเราต้องเสียบครับ
ก็คือถ้าคันหน้าบาน
ถ้าคันหน้าบานปุ๊บ
เราก็ต้องเสียบ
เราก็ขึ้นได้แต่ถ้าคันหน้าไม่บานเราไม่ควรเสียบนะครับ
อ่า
เราขับตามเขาไปเรื่อยๆฮะอ่านใจเขาไปก่อนฮะ ถ้าถ้าเขาไม่พลาดเราไม่ควรเสียบนะครับนี่อันนี้ก็เป็นมารยาทในการขับแต่ว่าถ้าวิ่งกันคนละรอบ
มัน มัน โอเค
คนที่โดนน็อกรอบต้องเปิดให้ครับผม
อือฮึ
ต้องเปิดให้
อ่าจุดสีฟ้านะครับเป็น inside นะครับจุดสีเหลืองคือ outside จุดไข่ปลาสีชมพูคือการยกคันเร่งนะครับสังเกตโค้งตรงนั้นนะครับคือก่อนเข้าโค้งเราจะต้องมีการยกคันเร่ง เพื่อเข้าจุดสีฟ้าคือ inside หรือชิดใน แล้วบานออกไปจุดสีเหลือง มันเป็นการขับแบบ racing line นะครับเข้าชิดในให้สิชิด track มากที่สุดชิดในคือการ ร่นระยะทางในการวิ่งเพื่อให้ความเร็วต่อรอบเร็วมากขึ้น เนี่ยเดี๋ยวดูนะครับทำย้ำๆไปเรื่อยๆนะครับจะเกิดความเคยชินในการขับ อ่า จุดอ่าสังเกตนะครับข้างในอ่าจะออกตามจุดพอดีนะ ยิ่งขับชิดในในจุดสีฟ้ามากเท่าไหร่ระยะทางในการวิ่งจะสั้นขึ้นทำให้ใช้เวลาในการวิ่งน้อยลง ความเร็วเท่ากับความเร็วที่สูงขึ้น
มาถึงช่วงการเตรียมตัวสำหรับการแข่งนะคะ พึ่งก็แอบจดเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับดีๆต่างๆ มาจากนักแข่งของ PN Racing Thailand เรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวจะไปถามกันทีละข้อว่าแต่ละอย่างคืออะไร การจัด pit box คืออะไรคะ
การจัด pit box ก็เราก็เตรียมพวกเครื่องมือเครื่องชาร์จ อุปกรณ์การทำความสะอาดยางทุกๆอย่างให้ลงกล่องครับผม
อืม อ๋อ pit box ก็เหมือนเป็นกล่องที่ไว้ใเก็บอุปกรณ์ต่างๆ
ฮะ
ใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วการทำความสะอาดอะไหล่จะต้องมีอะไหล่ตัวไหนที่ต้องทำความสะอาดก่อนไปแข่งบ้างคะ
อ่า ถ้าเป็น Open Box นะครับ
ค่ะ
จะเน้นไปทางอ่าพวกแบริ่งครับ
ค่ะ
แบริ่งที่ตามล้อตามห้องเครื่อง
อืมค่ะ
ถอดมาล้างทำความสะอาด
ค่ะ
แล้วก็ดูบางรุ่นจะมี disc damper ตรงนี้ เฉพาะพวกเลอมังหรือรถรุ่นใหม่ๆ
อืม ค่ะ
ถอดมาดูว่ามีขี้ผงไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
Open Box จะมีการดูแลเบื้องต้นประมาณนี้ครับ
อืม แล้วก็มีการตรวจสอบความถูกต้องของพวก front suspension differential gear อะไรพวกเนี้ย คือตรวจสอบยังไงบ้างคะ
อ่าเราก็มาตรวจสอบครับผมเราก็ลองหมุนดูฮะว่ามีติดขัดมีฝืดตรงไหนไหมครับถ้าฝืดเราก็ลองคลายน็อตดูฮะถ้าสมมติมันฝืดมากๆเราก็ถอดออกมาล้างครับผม
อืม ค่ะ
ฮะตัวนี้แล้วก็พวกชุดหน้าเนี่ยฮะลองกดดูว่าการทำงานยังทำงานได้ปกติไหม
อืม
ว่ามีฝุ่นเข้าไปเยอะไหมครับผม
ค่ะ เตรียมล้อและยางไปเผื่อ
อ่า ล้อล้อและยางนะครับคือควรจะเตรียมมาจากบ้านให้มีหลาย
ค่ะ
ๆ เบอร์
อืม
เพราะสนามที่เราไปแข่งอ่ะเราไม่รู้ว่าตอนเช้ากับตอนบ่ายอุณหภูมิต่างกันแค่ไหนควรบางอย่างต้องใช้ยางคนละเบอร์เพื่อในการวิ่ง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ฉะนั้นควรเตรียมยางไปหลาย ๆ เบอร์
เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุตรงนั้นโอเค
เพื่อ ใช่ครับ จะได้ทุก
<laughs> แล้วการ cycle แบตเตอรี่นี้คืออะไรคะ
เราก็ทำการชาร์จ discharge ครับผมเพื่อที่ให้เรารู้ประสิทธิภาพของแบตว่าแบตชุดเนี้ยประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนครับผมก็เหมือนเราเตรียมมาจากบ้าน
อืม
ขอถามนิดนึงครับ ควรทำเฉพาะตอนแบตใหม่ ๆ ถูกไหม หรือว่าแบตเก่าการ cycle
การ cycle ก็สำหรับผมนะส่วนตัวผมจะเลือกทำทุกแพ็คที่จะเอาไปแข่งเพื่อที่เรา
คือ
อืม
เราจะได้รู้ประสิทธิภาพของแบต
เฉพาะแบตใหม่ที่เราเบิกมาใช้ในการแข่งถูกไหม
ไม่ถูกครับ
ถือแบตแบต
แบตแบตที่เราจะเอาไปแข่งเลยทั้งแบตใหม่ทั้งแบตเก่าคือเราจะได้รู้คุณภาพว่าว่าแบตชุดเนี้ยมันอยู่ในคุณภาพมันขนาดไหนเหมือนเหมือนเหมือนเราทำการบ้านไปก่อน
โอเคอย่างนี้เข้าใจแล้วอ่ะใช้ได้แบตทั้งแบตเก่าแบตใหม่ได้หมด
อืม เหมือนการที่
ใช่
การที่ cycle แบตก็จะทำให้แบตอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้
โอเค โอเค
ใช่
งาน
อ่า
อืม
ให้เรารู้ถึงประสิทธิภาพของแบตว่าแบตแพ็คเนี้ยอ่าประสิทธิภาพขนาดไหนแบตแพ็คเนี้ยประสิทธิภาพ
อืม
ขนาดไหนครับผม
ค่ะ Charge Controller แบตเตอรี่ อันนี้คืออะไรเอ่ย
อืมอันนี้สิ่งสำคัญเลยนะครับ แบตรีโมท
อ๋อ คือแบตรีโมทค่ะ
ใช่ครับยังไงคือต้องเต็มตลอดเวลาครับสำหรับการแข่งข้ามแบตหมดในการแข่งขัน
ค่ะ
ทุกอย่างจบ
ตาย <laughs> ค่ะ
อาวุธ อาวุธสำคัญของนักแข่ง
อืม โอเค เข้าใจละ แล้วก็เตรียมเครื่องมือให้พร้อม และเตรียมไปเผื่อเหตุฉุกเฉิน เครื่องมือที่ต้องเตรียมคืออะไรบ้างคะ
หลักๆก็มีไขควงแฉกครับผมสำหรับรถ Open Box แล้วก็มีบล็อก สี่จุดห้า ถอดล้อแต่บล็อกตัวนี้จะมีแถมมาใน ชุดของรถด้วยครับผมบล็อกตัวนี้แล้วก็
อืมค่ะ
อ่าพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดยางแอลกอฮอล์ครับผมกระดาษกาวครับ
ค่ะ เห็นบางคนก็จะมีพวกผ้าแปรงอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับจำเป็นครับของพวกนี้เพราะบางทีต้องมานั่งแปรง
รวมถึง น้ำยาทำความสะอาดแนะนำตัวไหนเป็นพิเศษไหมเอ่ย
อ่าถ้าสะดวกนะครับก็เป็นพวกอ่า cleaner ที่เป็นสเปรย์มาฉีดออกมามันจะแห้งไว
อืม ค่ะ
ฮะ
อ๋อ
ถ้าหาไม่ได้ก็ลอนสัน
ค่ะ
หาซื้อได้ง่าย หรืออีกตัวหนึ่งก็คืออ่าเบนซินขาว
ได้
ฮะ
อ่า
เบนซินขาวก็ใช้ได้ครับผมแล้วก็หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็หยอดน้ำมันลูกปืนครับผมตัวนี้ก็
อืม
แนะนำของพี่ดุสิตครับผมยี่ห้อ
บี ซี เหรออ่า
ยี่ห้อ บี ซี นะครับของพี่ดุสิตก็ฝากเอาไว้ด้วยด้วยนะครับสำหรับ
อืม
น้ำมันหยอดลูกปืนครับผม
ค่ะอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับการเตรียมตัวก่อนการแข่งขันนะคะ ทิ้งท้ายด้วยเทคนิคสำหรับการแข่งขันรุ่น Open Box นะคะ คุณนัทก็เคยได้แชมป์ในรุ่นนี้มาแล้ว ฉะนั้นเราต้องไปสะกิดถามซะหน่อยว่าเขามีเทคนิคยังไง เดี๋ยวให้คุณนัทมาแชร์ประสบการณ์เลยค่ะ
ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องดูจากลายสนามแล้วก็ประเมินความเหมาะสมว่าลายเนี้ยเราควรใช้เป็นรถ ช่วงขนาดกี่มิล นี่ฮะที่เลือกใช้แข่งก็จะมีหนึ่งร้อยสองสำหรับสนามที่เป็นโค้งกว้างส่วนอันนี้เป็นเก้าสิบแปดมิลครับผมก็จะเป็นสนามที่มีลายเลี้ยว
อืม
เยอะกว่าครับผมแล้วก็เลือกใช้รถให้เหมาะสมก่อนแล้วหลังหลังจากที่เราเลือกใช้
อืม
รถแล้วเราก็ไปเลือกใช้ยางครับผม เลือกใช้ยางให้เหมาะสมกับลายสนามกับ
ค่ะ
การขับที่เราชอบครับผม ฮะ
อ่าและเทคนิคอื่นๆนะครับในการขับ
เทคนิคอื่นๆก็ไล่เกียร์ให้เหมาะสมครับผมว่าสนามยาวสนามสั้นครับผม
อืมฮึ
เราก็เลือกเกียร์ให้เหมาะแล้วก็ระยะเวลาในการแข่งสิบนาทีสิบห้านาทียี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงเราก็ไล่เกียร์ให้สัมพันธ์กันกับสไตล์การขับของเราครับผม
อืมฮึ
แล้วมีวิธีการเลือกแบตไหมคะว่าต้องใช้แบตประเภทไหน
แบตถ้าเราต้องการ ยืนระยะให้นานเหมือนครึ่งชั่วโมงเลือกใช้ที่มีมิลลิแอมเยอะครับผม
ค่ะ อืม
ฮะ
ตัวอย่าง
ตัวอย่าง
มิลลิแอมที่ใช้กันทั่วไป
ก็พันพัน up
ถ้าถ่านมิลลิแอมน้อยจะเป็นยังไงครับ
ถ้าถ่านมิลลิแอมน้อยก็จะแรงกว่าครับผม
อืม
สำหรับใช้แข่งที่ประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีครับผมถ้ามากกว่านี้ควรเลือกใช้ที่มิลลิแอมเยอะขึ้นครับผม
อืมฮึ
ฮะ
อืม
แล้วยางครับการเลือกยางในการแข่ง
การเลือกยางเราลองขับดูก่อนสมมุติ เราไม่ชอบสมมุติท้ายไม่เกาะ เราก็ต้องลดลดเบอร์ยางลง ฮะเพื่อที่ให้เกาะขึ้น
อืม
ตรงนี้ก็จะอุณหภูมิก็จะเป็นองค์ประกอบในการเลือกยางครับผม
อืมเหมือนเหมือนที่คุยกันมาในครั้งที่แล้วถูกไหมครับเรื่องยาง
ฮะ ถูกครับผม
อ๋ออืม
ค่ะแล้วอย่างเทคนิคเวลาขับอย่างการแซงอย่างเงี้ยมีการแซงคู่ต่อสู้ยังไงบ้างคะ
สำหรับการแซง เราก็ต้องขับตามเขาเพื่ออ่านใจเราจะไม่ยัดเข้าไปเพื่อชนเขานะครับถ้าวิ่งอยู่ในรอบเดียวกัน เราต้องขับเพื่ออ่านใจเขาเราจะแซงเขาได้ต่อเมื่อ เขาเสียลายเราก็ขึ้นลายเพื่อแซงเขาแต่ถ้าเราเข้าไปยัดปุ๊บมันก็เป็นมารยาทในการแข่งขันครับผม แล้วก็ฝากเอาไว้ถึงเรื่องการปล่อยรถฮะพยายามปล่อยในพิษหรือปล่อยในจุดที่จะไม่เกิดอุบัติเหตุครับผม
ค่ะ
ฮะ
ผมขอฝากนิดนึงนะครับ อ่า ขับให้พลาดน้อยที่สุด มีโอกาสชนะมากที่สุดในรุ่น Open Box
อืม ค่ะ
ฮะ
อันนี้คือเคล็ดลับสำคัญ
แล้วก็ต้องยืนนานๆยืนนานๆด้วย <chuckles>
อัน อันนี้คือเคล็ดลับสำคัญเลย
ครับผม
เพราะรถความเร็วไม่ค่อยต่างกัน
ฮะ
อืมอีกนิดนึงที่อยากถาม ถ้ายืนกับจุดที่เรายืนบนสแตนเนี่ย คุณนัทมีหลักในการเลือกยังไงคะ
จุดยืนบังคับ
อืม
สำหรับผมแล้วผมจะเลือกจุดยืนที่คนไม่ค่อยยืนเพราะว่า ผมว่าเราไม่ต้องไป แข่งแย่งในการยืนครับผมผมจะพยายามไม่ริมซ้ายก็ริมขวาเพื่อที่เราไม่ต้องไปแย่งกับใครครับผมอย่างสมมติเราเลือกยืนกลางมันก็จะอาจจะเป็นที่ที่หลายคนหมายปองเราก็อาจจะเกิดการเบียดขยับไปขยับมาแล้วผมรู้ผมก็รู้สึกว่าแบบเราก็ต้องอาจจะมาปรับความคุ้นเคยใหม่ผมก็พยายามจะเลือกจุดที่คนไม่ยืนเลยครับผม
อืม
ฮะ
ก็แล้วแต่คนว่าเขาถนัดจุดไหน
ใช่ครับ
แล้วถ้ายืนล่ะคะ
ถ้ายืน อ่าถ้ายืนนะครับต่อไปนี้เราจะถ้าถ้ายืนนะฮะ เราเราจะกางขาออกเล็กน้อยครับผม
ค่ะ
แล้วเราจะไม่ทิ้งน้ำหนักเต็มเราจะสลับน้ำน้ำหนักลงเพื่อเป็นการผ่อนคลายรีแลกซ์ในการยืนครับผมเราจะไม่ยืนเฉยๆอย่างเงี้ยฮะเพื่อบังคับมันืจะทำให้เราเกิดความกดดันเราสลับน้ำหนักซ้ายขวาไปเรื่อยๆครับผม
อืม อ ม ค่ะ อืม
อืม
มันก็จะทำให้เราลด
อุ๊ยเทคนิคนี้ไม่เคยรู้มาก่อนเลย
การกดดันตรงนี้ลงได้ครับผม
ค่ะ
เทคนิคเฉพาะบุคคลครับ
ฮะ
ใช่ ถ้ายืนเอาขา
อันนี้อันนี้สำหรับอันนี้สำหรับโปรนะ
ค่ะถ้ายืนเอาขาชิดกันอย่างเงี้ย
อืม
มันก็น่าจะบังคับยากใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ การยืนปกติควรจะยืนขา
ค่ะ แยกกันเล็กน้อย
อ้าวแยกออกจากกันนิดนึงแต่ว่ามากน้อยขึ้นอยู่แต่แต่ละบุคคล
ค่ะ
ฮะ
โอเค
อืม
คุณนัทมีอะไรฝากทิ้งท้ายไหมคะ
ก็ฝากทิ้งท้ายครับผมขับรถมีน้ำใจให้กันครับผมสำหรับคนที่อยู่ในรอบเดียวกันสามารถปิดกันได้ไม่ผิดครับผมแต่ถ้าสมมติรถที่ขึ้นมาน็อกรอบเราต้องเปิดสำหรับตรงเนี้ยนักแข่งจะรู้กันครับผมรถที่ขึ้นมาน็อกรอบปุ๊บเราต้องเปิดครับผมนี่ก็เป็นมารยาทในการขับครับผมอีกอีกหนึ่งวิธี
ค่ะ อืม ค่ะ
ฮะ
Chapter ห้า ก็ต้องขอขอบคุณคุณนัทแล้วก็พี่หมูที่มาแชร์ประสบการณ์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ